ในการทาสีเนี่ยเราก็ต้องบอกช่างเลยว่าสีเสาผมจะบอกวิธีการแบ่งนะสีเสาเอาเป็นสีเข้มหน่อยส่วนมากนะสีผนังก็จะอ่อนลงไปนะครับพวกบัวพวกนี้อาจจะแบบเข้มหน่อยหรือแล้วแต่ดีไซน์นะบางที่ก็ตัดกันบางที่ก็ไม่ตัดทาเป็นแถบเดียวกันอย่างของผมเนี่ยทาเป็นลักษณะแนวตั้งแถบเดียวกันนะครับก็คือเอาแนวตั้งเป็นหลักนะอย่างเนี้ยแกนเนี้ยเป็นหลักเนี่ยยาวขึ้นไปเลยฟืบเป็นหลักไม่ใช่ทาหลายๆชั้นดีนะคุณผู้ชมนะทาหลายๆชั้นเนี่ยคุณนึกง่ายๆเลยสมมุติว่าเราทารองพื้นไปรอบแรกเนี่ยรองพื้นปูนเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำการให้สีเก่าเนี่ยกับซีเมนต์เนี่ยนะฮะมันยึดเกาะกันแน่นขึ้น นึกภาพง่ายๆว่าถ้าสีเก่าเนี่ยถ้าคุณทาสีใหม่ทับเลยเนี่ยเจ้าสีเก่าเนี่ยอัตราในการยึดเกาะมันเก่าแล้วไงมันแก่แล้วเข้าใจป่ะมันเกาะมานานแล้วอ่ะมันหมดแรงเกาะแล้วอ่ะมันจะหลุดเราก็ต้องไปทารองพื้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันเกาะแน่นเข้าไปอีกนะฮะแล้วค่อยทาสีจริงทับสวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
เรามากันอีกแล้วนะครับสำหรับอพาร์ตเมนต์ร้างนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอาคารนี้เนี่ยมีหลายคนรอติดตามกันอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะคอมเมนต์ในหลายแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชมนะบอกว่าอยากให้ดูอยากอัปเดตนู่นนี่นั่นตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ไม่อัปเดตนะแต่ว่าไม่มีเวลานะครับอยากอัปเดตใจจะขาดมากๆต้องบอกว่าอาคารนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเราทำการซื้อมาจากบังคับคดีแล้วก็เอามา renovate เราเจอปัญหาเรื่องคนมาบุกรุกเนาะก็คือเขาเป็นคนแบบ สติไม่ดีต้องพูดอย่างนี้ก่อนแล้วเขาก็เก็บของเก่าแล้วก็แบบเอาของกองเต็มไปหมดเลยขยะเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าใครจะไม่ผิดนะต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยผมเดินเข้าไปในนั้นเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่ามันเดินแทบไม่ได้เลยกลิ่นเหม็นมากนะขยะขยะนี่กองเต็มไปหมดเลยแต่สำหรับวันนี้เราเคลียร์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมอาจจะพามาดูเรื่องการตั้งนั่งร้านนะครับก็คือนั่งร้านที่เป็นแบบไม้ไผ่ต้องบอกว่านั่งร้านเนี่ยมีหลายแบบนะครับจะเป็นแบบโครงเหล็กขึ้นไปก็มีนะฮะเป็น4ขา4มุมแต่การตั้งนั่งร้านแบบไม้ไผ่เนี่ยนะเขานิยมทำกันในส่วนของการทาสีอาคารก็คือถ้าพื้นที่มันไม่ได้เหลือเยอะนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทำกันมานานก่อนนั่งร้านเหล็กจะมาอีกนะครับเป็นไงไปดูกันนี่นะครับไม้ไผ่นะครับที่เราเห็นกันนะก็จากต้นไผ่นี่แหละคุณผู้ชมนะใครที่แบบเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าผมพยายามจะ นำเสนอนะครับใครที่มีพื้นที่ที่แบบแคบๆอยู่ในตัวเมืองนะมีอาคารสูงๆหรืออาคารไม่สูงก็แล้วแต่เวลาจะต้องไปทาชั้นบนขึ้นไปเนี่ยบางทีบันไดเนี่ยมันขึ้นไม่ถึงนะครับนั่งร้านไม้ไผ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการแนบชิดติดอาคารแล้วก็สามารถปีนขึ้นได้ง่ายนะครับแต่เอาจริงอ่ะผมเคยไปเมืองนอกมานะที่แบบฮ่องกงหรือแบบตามยุโรปเนี่ยผมเห็นนะเขาจะใช้นั่งร้านประมาณนี้แหละเขาไม่ใช้สี่ขานะเขาจะแปะกับตัวอาคารแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นวัสดุอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไม้แล้วก็ไม่ใช่เหล็กนะครับก็จะเป็นแบบเกาะกับแนบอาคารอย่างเงี้ยขึ้นไปนะต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ย เราจะเสียเวลาเรื่องการผูกนั่งร้านนิดหนึ่งนะฮะเพราะต้องสอดเสียดก็คือสอดเข้าตัวอาคารนะครับแล้วก็แนบตัวอาคารแล้วต้องยึดต้องล็อกตรงนี้จะเสียเวลามากๆแต่ถ้าเป็นนั่งร้านเหล็กเนี่ยเรามาวางวางวางแล้วก็เรียงขึ้นไปได้เลยแต่ด้วยพื้นที่เนี่ยบางมุมเนี่ยอย่างตรงนี้มันเป็นพื้นที่แคบ นะครับเป็นพื้นที่แคบก็ต้องทำการเอาไม้ไผ่เนี่ยเสียบนะอย่างตรงนี้เนี่ยพื้นที่แคบเลยถ้าจะเอานั่งร้านเหล็กมาวางก็จะยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วก็ต้องบอกว่าไม้ไผ่พวกนี้มันก็มีอายุการใช้งานของมันแต่ด้วยราคาเนี่ยมันจะถูกไม่แพงเนาะช่างส่วนมากก็เก็บรักษากันแล้วก็ไปใช้หน้างานอื่นต่อนะครับประมาณนี้ทีนี้ ในการทาสีคุณผู้ชมเราเนี่ยทำการเลือกสีเป็นสีแบบคุมโทนนะสังเกตจากมุมนี้ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นสีเทาอ่อนก็คือแบบอ่อนเลยเป็นควันบุหรี่เลยแล้วตรงนี้ก็เป็นเทาเข้มนะครับแล้วก็จะมีเทาเข้มกว่าที่ใช้ในลักษณะของการตัดสีนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด3สีแต่จะอยู่ใน mood and tone เดียวกันนะครับซึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่า มุมตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าตัวอาคารเนี่ยมันจะแบ่งสีเป็นสีแบบ สองโทนนะครับแต่เดิมทีเนี่ยมันก็เป็นอยู่2โทนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเป็นสีครีมนะครับเราก็จึงเปลี่ยนเป็นสีที่มันเข้มขึ้นไปเนาะเพื่อที่จะทำให้มีความแตกต่างจากอาคารเดิมนะครับรวมถึงผนังด้วยนะครับผนังพวกนี้เนี่ยเราทาใหม่หมดเลยรั้วตรงนี้เราก็ทาใหม่เหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะทาสีเนี่ยเราต้องทำการ ซ่อมผนังก่อนนะซึ่งการซ่อมผนังเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นการซ่อมรอยแตกร้าวซะส่วนใหญ่อย่างตรงนี้เนี่ยมันก็มีรอยแตกร้าวตามการใช้งานนะครับแล้วก็ต้องทำการโป๊นะครับแล้วก็ทำการขัดนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทารองพื้นค่อยทาสีจริงเช่นกันผนังตัวอาคารเหมือนกันตรงนี้เนี่ยคือทำเสร็จแล้วนะครับสังเกตว่าในการทาที่สีเนี่ย เราจะทำการเก็บพื้นผิวให้เรียบก่อนนะซึ่งเดิมทีเนี่ยฝั่งเนี้ยก็คงแบบไม่ได้มีความเสียหายอะไรหรอกแต่ว่ามันจะมีพวกคราบสกปรกเมื่ออาคารเนี่ยผ่านไปนานๆเนาะจะเป็นพวกคราบตะไคร่คราบ เกลือนะครับบางที่อยู่ใกล้ทะเลเนาะอย่างตรงนี้เนี่ยก็ใกล้ทะเลนะประชาอุทิศ90มันก็จะมีบ้างสนิมเนี่ยผมเห็นได้เลยว่าเหล็กเป็นสนิมเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องแก้พื้นผิวก่อนไม่ว่าจะเป็นซีเมนต์หรือจะเป็นเหล็กนะครับซ่อมพื้นผิวให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยทารองพื้นแล้วทาสีจริงเวลาจบงานมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้คุณผู้ชมนะก็จะเรียบเนียนขึ้นไปแต่ตามขอบหน้าต่างพวกนี้ช่างก็สามารถยืน ในอาคารแล้วก็โน้มตัวมาทาได้นะครับถ้านั่งร้านทาแล้วตัดขอบเนี่ยมันจะค่อนข้างกินเวลาแล้วก็มีความเสี่ยงอันตรายเนาะดังนั้นเนี่ยอะไรที่ใช้เวลามากๆนะครับอะไรที่มันสามารถปลอดภัยได้ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็โน้มตัวมาทาได้เนาะตรงนี้ก็รู้สึกว่าแผงนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับเช่นกันกับแผงนี้เนาะ ในการทาสีเนี่ยเราก็ต้องบอกช่างเลยว่าสีเสาผมจะบอกวิธีการแบ่งนะสีเสาเอาเป็นสีเข้มหน่อยส่วนมากนะสีผนังก็จะอ่อนลงไปนะครับพวกบัวพวกนี้อาจจะแบบเข้มหน่อยหรือแล้วแต่ดีไซน์นะบางที่ก็ตัดกันบางที่ก็ไม่ตัดทาเป็นแถบเดียวกันอย่างของผมเนี่ยทาเป็นลักษณะแนวตั้งแถบเดียวกันนะครับก็คือเอาแนวตั้งเป็นหลักนะอย่างเนี้ยแกนเนี้ยเป็นหลักเนี่ยยาวขึ้นไปเลยฟืบเป็นหลักตรงนี้ก็เอาแนวนี้เป็นหลักยาวขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นหลักเนาะตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งสีของตัวอาคารด้วยนะครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งผู้ชมจะเห็นเลยว่านะครับเราจะค่อยๆต่อขึ้นไปทีละชั้นนะอย่างทางด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราเพิ่งต่อนะครับอย่างมุมนู้นเนี่ยเราทำเสร็จแล้ว เนาะเห็นรอยโป๊รอยอะไรไหมผนังที่แบบเป็นแถบๆคล้ายๆรอยปาดอ่ะ ภาษาช่างเรียกว่ารอยเย็บรอยแตกร้าวนะครับก็ โป๊เต็มเลยนะตรงสีให้มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยโป๊เต็มเลย นะครับโป๊ก่อนซ่อมพื้นผิวก่อนอย่างที่ผมบอกแล้วก็ทารองพื้นแล้วค่อยทาสีจริงนะครับในส่วนของตรงนี้ลูกพี่ทารองพื้นหรือยัง ทาสีรองพื้นหรือยัง ยังไม่ทาเหรอ แล้วไอ้สีที่เสร็จแล้วฝั่งนู้นทารองพื้นไหม รองพื้นหมดนะครับโอเค รองพื้น2เที่ยวเที่ยวเดียวไม่ได้เหรอโอเคเข้าใจแล้วโอเคผู้ชมก็สรุปง่ายๆว่าเขาเนี่ยก็ทารองพื้นเนี่ยนะฮะก็คือใช้สีน้ำมันที่เป็นรองพื้นโดยเฉพาะเนี่ยนะรองพื้นไปเลยนะฮะเป็นสีรองพื้นใช้รองพื้นไปเลยนะครับ1เที่ยวอีกเที่ยวหนึ่งที่เขาบอกว่ารองพื้นเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นอีกสีหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่สีรองพื้นละมันจะเป็นสี สีจริงนี่แหละทารองพื้นไปหนึ่งรอบแต่เขาไม่เรียกว่าทารองพื้นเขาเรียกว่าทาสีจริงไปหนึ่งรอบและต้องเก็บอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะความงดงามนะครับดังนั้นเนี่ยสีจริงคือทา2รอบรองพื้นทารอบหนึ่งนะครับก็เป็น3รอบประมาณนี้นะก่อนทาอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะต้องซ่อมรอยแตกร้าวก่อนตรงนี้เลยนี่มีรอยแตกร้าวมีนู่นมีนี่มีนั่นเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนะยาวถึงข้างบนเลย โอเค โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวโฆษณาแบรนด์อื่นไม่เข้า <laughs> ยืนบังไม่ทันเลยเอาไม่เป็นไรคุณผู้ชมชิวๆนะโฆษณาไม่เข้าไม่เป็นไรคุณผู้ชมเป็นลูกค้าผมก็พอแล้วนะฮะอ่ะทีนี้ต้องบอกว่าช่างเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จำไม่ได้เนาะอันนี้ก็เป็นแบบต้องบอกว่าหน้าตีหน้าตีจริงๆแต้มนิดเดียวก็ได้แต่นี่ทาเลยเพื่อให้เห็นเฉดอ่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นด้วยคุณผู้ชมดูนะ สีเนี่ยเรามีทั้งหมด3โทนเห็นไหมอ่อนสุดกลางแล้วก็เข้มเห็นไหม ช่างเขาทาเพื่อที่จะให้เห็นว่าอ๋อตรงนี้ทาตรงนี้ตรงนี้ทาตรงนี้ตรงนี้ทาตรงนี้ประมาณนี้แต่ตรงนี้ที่เขาทาไปผมจะให้ทำการทารองพื้นใหม่อีกรอบหนึ่งไม่งั้นถ้าทาทับไปเนี่ยสีมันก็จะเป็นหลาย layer ไม่ใช่ทาหลายๆชั้นดีนะคุณผู้ชมนะทาหลายๆชั้นเนี่ยอ่ะคุณนึกง่ายๆเลยสมมุติว่าเราทารองพื้นไปรอบแรกเนี่ยรองพื้นปูนเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำการให้สีเก่าเนี่ยกับซีเมนต์เนี่ยนะฮะมันยึดเกาะกันแน่นขึ้น นึกภาพง่ายๆว่าถ้าสีเก่าเนี่ยถ้าคุณทาสีใหม่ทับเลยเนี่ยเจ้าสีเก่าเนี่ยอัตราในการยึดเกาะมันเก่าแล้วไงมันแก่แล้วเข้าใจป่ะมันเกาะมานานแล้วอ่ะมันหมดแรงเกาะแล้วอ่ะมันจะหลุดเราก็ต้องไปทารองพื้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันเกาะแน่นเข้าไปอีกนะฮะแล้วค่อยทาสีจริงทับแต่พอทาสีจริงทับไปรอบแรกเนี่ยก็เหมือนเอาคนหนึ่งคนเนี่ยไปเกาะมันทารอบที่2ก็เอาคน2คนไปเกาะมันรอบที่3ก็ไปเกาะมันรอบที่4ไปเกาะมันลูกค้าบางท่านบอกอยากให้ทา5รอบเลยหนาๆเลยแบบนี้ระวังมันลอกออกมานะมันจะหลุดนะดังนั้นเนี่ยมันคือผมจินตนาการแบบคุณพ่อบ้านแม่บ้านเข้าใจแล้วกันเนาะถ้าตามภาษาวิศวกรผมก็ไม่รู้จะพูดได้ยังไงแต่จินตนาการเห็นภาพใครเห็นภาพก็คอมเมนต์มาได้นะครับทีนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่าเป็นประสบการณ์การ renovate ของผมแล้วกันผมก็ renovate ตั้งแต่ ทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวเนาะโกดังนะจนปัจจุบันก็จะมาเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนะฮะเราก็พยายามต่อยอดขยายการเติบโตแบบจริงๆก็เราก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาตั้งแต่เด็กนะฮะ เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่นี่เหมือนกันเนาะทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูภายในบ้างใครจำมาได้บ้างภายในนี่เดินไม่ได้เลยเนาะโหขยะนี่เต็มไปหมดเลยพื้นตรงนี้นี่แบบเดินไม่ได้เลยตอนนั้นนะโหเหยียบขยะกันขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูนะฮะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะอุปกรณ์บางอย่างนี่ก็ติดตั้งไปแล้วด้วยเนาะประตูนี่ซื้อใหม่หมดเลยเห็นนะพร้อมหมดพร้อมที่จะลุยอันนี้อันใหม่อันเก่าอันนี้น่าจะอันเก่ามั้ง นะอันเก่าอันใหม่ผมไม่รู้อะแต่ที่รู้ก็คือสั่งมาแล้วด้วยอันเก่าถ้าใช้ได้ก็ renovate ใช้แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะมาบอกแนวคิดวิธีการ renovate ว่ามีหลักการคิดยังไงแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยวิธีการของช่างเนี่ยผมเห็นหลายช่องเขาก็สอนมาหมดแล้วช่องนู้นช่องนี้ก็ซ่อมบ้านยังไงอะไรยังไงแต่ผมไม่ได้แนะนำอย่างนั้นสักทีเดียวเราก็จะเป็นวิธีการคิดแนวคิดหลักคิดเนาะแล้วก็ดูประสบการณ์การทำงานกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมจำภาพพวกนี้ไว้นะรั้วเลอะๆดำๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทาให้ใหม่หมดเลยให้กิ๊บทั้งอาคารเลยแล้วเราก็ทำการประกาศขายทั้งอาคาร renovate ประกาศขายทั้งอาคารเนาะเราประมูลตั้งแต่ทาวน์เฮาส์เนาะใครจำกันได้เนาะบ้านแฝดบ้านเดี่ยวประมูลหมดแล้วนะที่นงที่นาที่ดินโกดังประมูลแล้วตรงนี้อพาร์ตเมนต์บ้างนะ renovate อพาร์ตเมนต์ขายเป็นแบบเป็นแท่งๆอ่ะมันแบบเหนื่อยทีเดียวแต่แบบทำใหญ่ไปเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวที่นี่เนี่ยวันนี้มาทีเดียวอากาศจะถ่ายสัก 3-4 คลิปถ้ายังไงเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นด้วยอย่าลืมติดตามแล้วกันสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะครับอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ90 มาดูกันได้ขายราคาไม่แพงไม่ถึง10 ล้านบอกตรงผลตอบแทนน่าจะประมาณ 7-8% ต่อปีนะฮะประมาณนี้ก่อนจากที่เราคำนวณค่าเช่าแล้วมีโอกาสที่จะทำเช่าและที่เราทำ feasibility มาแล้วเรียบร้อยนะครับอ้าวอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์นะอยากให้มีลูกค้าต่อเติมบ้านด้วยนะครับช่วงนี้คนกู้บ้านผ่านยากงาน renovate อะไรพวกนี้รับหมดแล้วนะฮะรับเข้าไปทำในตัวเมืองอะไรรับหมดเลยคุณผู้ชมติดต่อเข้ามาช่วยกันช่วงนี้ต้องอุดหนุนกันนะครับลูกน้องผมจะได้ไม่ตกงานนี่ดูขยันขนาดไหน ชื่ออะไรพี่ โอเคดูท่าปีนก่อน <laughs> ลาก่อนสำหรับท่านี้สวัสดีครับ